ทุกคนรู้ไหมครับว่าเพลงฮิตตลอดกาลอย่างเพลงเพียงกระซิบเนี่ยนะครับที่ถือว่าเป็นเพลง original ของวง The Innocent เนี่ยนะครับสมาชิกของ The Innocent เนี่ยเขาไม่ได้แต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเองนะครับแต่ว่าเป็นแฟนคลับของวงครับที่แต่งให้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2526 นะครับหรือว่าประมาณสัก 40 กว่าปีที่แล้วครับเมื่อตอนที่ The Innocent เนี่ยเขาจะมีสำนักงานอยู่ในห้างไทยไดมารูแถวราชดำริครับเลยทำให้แฟนเพลงเนี่ยสามารถที่จะมาเจอตัวได้ไม่ยากมากนะครับและอยู่มาวันหนึ่งนะครับก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคุณโจ้สมัตประทีปรัตน์เนี่ยนะครับเขาเดินถือซาวเบลแล้วก็ใส่เทปคาสเซ็ตเข้ามาพร้อมกับหูฟังครับบอกว่าเขามีเพลงที่ตั้งใจที่จะแต่งเพื่อเอามามอบให้กับ The Innocent ครับซึ่งตอนแรกเนี่ยทางวงก็สองจิตสองใจครับแต่ก็ตัดสินใจลองฟังดูครับแล้วหลังจากได้ฟังพี่โอมชาตรีคงสุวรรณเนี่ยนะครับก็ชอบมากครับถึงขั้นบอกให้ผู้จัดการวงเนี่ยไปจัดการเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนี้ให้กับคุณโจ้ด้วยครับแล้วพี่โอมก็บอกอีกว่าใน demo นั้นเนี่ยคุณโจ้เนี่ยเขาร้องกับกีตาร์โปร่งตัวเดียวแล้วก็ร้องออกมาได้เพราะมากครับและถึงแม้วันนี้ตัวคุณโจ้สมัตประทีปรัตน์เนี่ยจะเสียไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ความรักต่อ The Innocent รวมไปถึงความตั้งใจที่ใส่ลงไปในเพลงนี้เนี่ยก็ยังจะคงอยู่ตลอดไปครับเหมือนกับที่เพลงเพียงกระซิบเนี่ยไม่เคยหายไปจากวงการเพลงไทยอย่างแน่นอนครับ